สวัสดีครับเจอกันแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับ การคุยถึงหนัง Parody
อืม
หลายๆคนอาจจะรู้จักอยู่แล้ว
ใช่
แต่ถ้าใครที่ไม่รู้จักเดี๋ยวให้คุณต้นอธิบายว่าหนัง Parody คืออะไร
อ่ะหนัง Parody หรือภาพยนตร์ล้อเลียนเนี่ยมันคือหนังที่สร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนหรือเสียดสีกับหนังที่มันมีอยู่แล้วก่อนหน้าโดยการนำองค์ประกอบของหนังเรื่องนั้นๆน่ะมาเช่นพล็อตเรื่องตัวละครหรือฉากเด่นๆน่ะมาบิดเบือนให้มันเป็นตลกขบขันหรือว่าเสียดสีไปเลยซึ่งบางครั้งก็เป็นการแสดงความเคารพหรือวิพากษ์วิจารณ์หนังเหล่านั้นไปพร้อมกันฮะ
มันเคารพหรือมันกวนส้นตีนไหม
แต่ที่เราเห็นส่วนมากจะเป็นกวนส้นตีน
เพราะว่าหลังๆมานี่คือแทบไม่เห็นความเคารพใน parody แล้ว
ใช่
คือ มันคือการยำหนังจี้อ่ะที่คนไทยชอบใช้พูดกันยำหนังจี้อ่ะเอาฉากหลายๆฉากมายำเพื่อแบบกวนตีนอ่ะ
อืมใช่ อืม
แล้วทำให้มันฮาแบบปั่นสุดๆเลยอ่ะ
ใช่
แต่ก็มีมาเยอะนะแล้วก็มีมานานแล้วในวงการบ้านเรา
อืม ยิ่งแบบยุค2000ต้นๆนี่เรียกว่าเป็นยุคทองของหนัง Parody เลย
โอ้โหมารัวๆ
ใช่
มีในความทรงจำอีกเพียบ
อืม
แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะคุยกันหนักๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยและจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับมาก่อนคุยรายละเอียดของหนัง คุณต้นคิดว่าทำไม Parody มันถึงรุ่งเรืองอ่ะทำไมถึงรุ่งเรือง
เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะมาจากเรื่องความสำเร็จของหนังเรื่องหนึ่งด้วยแบบอย่าง Scary Movie เงี้ยมันสำเร็จแล้วมันได้เงินเยอะมากคนก็เลยแบบทำตามกันเป็นแถวเลย
ทุนมันต่ำ
ใช่ทุนต่ำแล้วไม่ต้องใช้นักแสดงดัง
บทเขียนง่ายเพราะว่าบทเน้นฮา
อืม
และ reference ก็มีเพียบ
ใช่แบบแทบไม่ต้องทำอะไรใหม่เลยแค่หยิบฉากนี้มาเฮ้ยฉากนี้คิดว่ามันปรับตัวนี้มันน่าจะฮานะก็ใส่เข้ามาได้เลย
ซึ่งความจริงแล้วอ่ะ Parody มันรุ่งเรือง มากๆในยุคก่อนและในยุคปัจจุบันความจริงแล้ว Parody ก็ยังอยู่ในรุ่งเรืองนะแต่มันไม่ได้อยู่ในรูปภาพยนตร์แล้วเว้ย
อืม ฮะ
มันอยู่ใน YouTube
ใช่ใช่มันเป็น YouTube กัน
<laughs> ถ้าอะไรดูตาม YouTube ตลอดจะชอบมีเรื่อง Parody อยู่ใน YouTube ว่าแบบจบให้เปลี่ยนวิธีจบอะไรเงี้ย
อืม อ่า ใช่
How should it end อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แล้วก็มีแบบล้อเลียนตลกตลกจะเต็ม YouTube ไปหมด
อืม
ความจริงแล้วนั่นนะครับคือ Parody
ใช่
แต่ว่ามันแค่ไม่ได้อยู่ในรูปแบบของหนังโรงแล้วเท่านั้นเอง
อืม
ส่วนคิดว่ารุ่งเรืองแล้วคุณต้นคิดว่าเพราะว่า budget มันต่ำมันทำง่ายแล้วคุณต้นคิดว่าทำไม
อืม
Parody มันถึงหายไป
อาจจะเป็นเพราะเรื่องมุกด้วยแหละเพราะผมรู้สึกว่ายุคก่อนๆเนี่ยมุกมันไปแบบไปสุดอะลามกจกกระเปดมาก <laughs> แบบเอาสุดอะ
อันนี้พี่ก็เห็นด้วยอย่างหนึ่งพี่รู้สึกว่าเรื่องมุกเนี่ยมันเลวร้ายมากเมื่อก่อนอ่ะ
อืม
มันลามกจกกระเปดไม่พอมันเหยียดผิวเหยียดเพศ
ใช่
มันเหยียดชาติพันธุ์
มัน make fun ได้ทุกอย่างอะ
คือทุกอย่างที่ woke แม่งเกลียดอ่ะ
อืม
แม่งอยู่ใน parody หมดอ่ะ
อ่ะใช่
เหยียดแบบเหยียดหยามอ่ะ
อืม
ก็เขาเคยมีคนกล่าวไว้ว่าการเล่นตลกอ่ะมันต้องมีคนเจ็บเว้ยไม่เจ็บตัวก็เจ็บใจ
อ่ะ
<laughs> มันถึงจะฮาซึ่งเมื่อก่อนมุกพวกนี้มันไม่มีใครแคร์
อืม
แล้วก็มองว่าเป็นเรื่องการ make fun make ตลกไปแล้ว มุกล้อเลียนคนพิการเนี้ย
อ่าใช่
โอ้ parody ไม่ต้องพูดถึงแม่งโอ้โหเอาสุด
อืม
แม่งเอาสุดแม่งเอาคนพิการมาตีเลยนะครับ
ยังจำได้เลยสตีเฟนฮอว์กิง
แม่งกวนตีนไม่สนอะไรทั้งนั้นโอ้แล้วถ้าเรามาอยู่ในยุคสมัยที่แบบวงรุ่งเรืองอ่ะ
โอ้โหด้ราม่ากระโชน
โอ ย ดาระเบิดเถิดเทิงมันถึงกับมีช่วงหนึ่งที่เขาประเทศอื่นอ่ะพี่ไม่ค่อยเห็นปัญหานะแต่ว่ามันก็คงมีอยู่ไกลๆแต่ข้าของทางบ้านเราเนี่ยมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่รณรงค์
อืม
ไม่เอาคนพิการมา make fun ไม่ล้อเลียนเรื่องน้ำหนัก
อืม
ไม่เหยียดไอ้บูลลี่อะไรกันเงี้ย parody มีหมด
ใช่
parody มีหมดซึ่งยุคสมัยเปลี่ยนไปแล้วก็คงหมายความว่ามันก็คงหายไปตามกาลเวลาแหละ
อืม
เหมือนแบบมุกที่คนบอกว่าคนไทยไม่ค่อยเล่นกันแล้วแบบมุกด่าไอ้อ้วน
อืม
ด่าไอ้ดำอะไรเงี้ยมุกล้อตาเหล่อะไรเงี้ย
อืม
ก็เมื่อก่อนประเทศเราก็จะมีเยอะถูกป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีละ
หายไปแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีละมีว่านั่นเป็นเหตุผลสำคัญเหมือนกัน
อืม
ที่มันหายไปตอนนี้มาพูดถึงนี้ละมาพูดถึงหนังที่กำลังจะกลับมาดีกว่า
อืม
อย่าง Scary Movie คุณต้นคิดว่ามันแบบจังหวะมันพอเหมาะพอเจาะเกินไปป่ะ
<laughs> ก็จริงนะมันดูพอเปลี่ยนขั้วปุ๊บหนังแล้วกลับมามันหนังมันรู้อยู่แล้วอ่ะ
เหมือนหนังมันจ่อรอแล้วว่าใกล้ว่ะกูว่าใกล้ได้ละ
มันประกาศก่อนเลือกตั้งด้วย
กูว่าใกล้ได้แล้วพี่ว่ามันเหมือนประมาณว่าสังคมมันเริ่มแบบชิปแล้วด้วยแหละว่าคนมันเริ่ม โหยหาความรู้สึกเดิมๆโดยที่กูไม่สนละมึงจะเหยียดหรือเปล่าไงไม่กูขอแบบมุกเดิมอะ
อ่ะ อืม
มุกเลวกระเลวกระลาดอะเหมือนเดิมพี่ว่าพอเขามองเห็นตรงนี้เยอะๆเขาก็มองว่าถ้าทำตอนนี้คนมันอาจจะชอบก็ได้
ใช่ ใช่อาจจะแบบคิดถึง feeling แบบนี้แล้ว ช่วงนี้ก็เรียกว่ามี reference ได้เยอะอะ
โอ้โห
โอ้มันเป็นว่ามาตั้งนาน
ก็มันเว้นว่างมาตั้งนาน reference หลักแบบ10 ปีอะที่มึงแบบจะเล่นอะ
อืม ใช่ผม Talk to Me ต้องโดนแน่
โอ้โห Talk to me ต้องโดนจริงอ่ะมาขนาดนี้ละ ลองพูดถึงหนัง parody ที่เรา คิดถึงกันบ้างดีกว่า
กันเรื่องแรกที่พูดไปเมื่อกี้เลย Scary Movie
โอ้ Scary Movie ยังหามีมได้ทั่วไปในโลกของอินเทอร์เน็ตเนาะ
ใช่โอ้โห เยอะแยะว่าภาพจำถ้าชอบสุดผมชอบไอ้แมวดำอ่ะที่ตัว <laughs> ผู้หญิงมันไปชี้ใส่กระบะทรายมันอ่ะแล้วแมวมันโกรธอ่ะ
แต่พี่ถ้าพี่จำนะพี่จำได้หลายอันนะต้องแบบที่มันล้อเลียนแบบไอ้ถ้าคุณจะเลือกหยิบอะไรเจอผู้ร้ายไล่ตั้งแต่ภาคแรกเลยคุณเลือกหยิบอะไรกล้วย
อืม อ่ะ
โทรศัพท์ มีด
อืม
แม่งเลือกหยิบกล้วยอะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็แบบมีทางแบบวิ่งทางซ้ายมึงรอดละวิ่งทางขวาตาย <laughs> เลี้ยวขวาแม่งเลย
อืมมีขวา แบบแหกทุกขนบ
แต่ทุกขนบแล้วก็แบบมีแบบโอ้โหมันสู้กับผีเอ็กซ์ซิสที่แบบไม่ไหว
ใช่
หยาบคายเกิน
เหลือไอ้สครีมอย่างเงี้ยที่แบบมันยังไม่ทันทำอะไรเลยอะแม่งทำตัวตายเองอ่ะ
มันแบบตลกแปลกๆเยอะอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
Scary Movie หรือในตำนาน
อืม
ไอ้ที่อันนี้มาจาก Scary Movie ป่ะวะที่มันเป็นซอ
อ่ะฮะ
ติดอยู่ในห้องอะ
อ่า
แล้วที่มันเลื่อยขาตัวเองอะ
อ๋อ ต้องปั่นอยู่
ที่มันเลื่อยขาตัวเอง
อืม
รอดแล้วรอดแล้วแล้วมันก็เฮ้ยผิดข้าง
อืม
เชี่ยมึงโคตรคลาสสิกแม่งคลาสสิกสุดๆเออแม่งคลาสสิกมากอะ
มุกมันแบบนิดนิดหน่อยหน่อยๆมันเอาหมดอะ หรืออย่างที่ผมชอบก็ที่มันมีฉากมาต่อยมวยกับน้องไมค์ไทสันที่ต้องได้มาเอาคนหน้าคล้ายไมค์ไทสันมาเล่นอะ
อ่า
แล้วสักพักเหมือนไมค์ไทสันไปดูแล้วชอบภาคต่อมามาเล่นเลย
ไอ้เชี่ยแต่อันนั้นแม่งฮาอยู่ด้วยที่แม่งโดดกัดหูอ่ะ
เออ
ที่มันเอา
กองกองหมดเลย
เออที่มันเจอใครแม่งกัดหูโยนกัดหูโยนกองหูมันกองทับโอ้โห
กรรมการก็ไม่เว้น
หนังแม่งบ้าบอแล้วก็ปั่นสัสๆเออหนังแม่งเอาหมดจริงๆเออรู้สึกว่าตลกแบบนั้นมันคลาสสิกนะเออคลาสสิกคลาสสิก
เอาหมดอะ อืม
อ่ะแล้วมีอะไรอีกก็ต้น
อ่ะต่อมาที่นึกถึงก็จะเป็น Shaun of the Dead
อ่ะล้อเลียนซอมบี้แล้วทีนี้
ใช่มันล้อเลียนไอ้ Dawn of the Dead เลย
เออล้อเลียนซอมบี้ติดอยู่ในห้างอ่ะ
อันนั้น อันนั้นมันมาแบบจริงจังพระเอกเก่งหน่อยอันนี้พระเอกเปิดเปิดป่าป่าทำอะไรไม่เป็นไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าโลกกลายเป็นซอมบี้หมดแล้วอะ
ก็ซอมบี้เลอะเทอะอะนะ
ใช่ใช่ว่าตีมันก็เอามาเป็นบอลตีเป็นจังหวะกันเพลงกันสนุกอยู่
เลอะเทอะ
อืม
หนังไม่มีความจริงจัง
ไม่มีความจริงจังเน้นเอามันเรียกว่า
หนัง เน้นเอามันเน้นเอาฮา
หนังคอนเนตโต้
แล้วก็หลังจาก Shaun of the Dead นะมันกระเถิบมาอีกนิดนึงนะที่มันเป็น
อืม
Zombieland ไง
อ่าใช่ใช่
แต่ Zombieland จะยังมีเป็นเนื้อเรื่อง
อืม
ยังไม่ได้แบบล้อเลียนหารยังแบบ setting ยังในแบบความจริง
อืม
เออแต่แค่แบบไปนำเสนอในรูปแบบตลกโปกฮาเฉยๆอย่างนั้นยังเป็นความจริงนะแต่มันก็ไม่ใช่ไม่ล้อนะ
ใช่ อืม
Zombieland ก็ล้อเยอะนะ
ล้อขนบหนังซอมบี้เหมือนกัน
เออ ล้อขนบเหมือนกันว่าแบบมันจะโง่อะไรขนาดนั้น เราต้องเอาตัวรอดเองสิมีกฎ
อืม
กฎบอกว่าอย่าเป็นฮีโร่อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
กฎรัดเข็มขัดอะไรเงี้ยเออมัน
อืม
<laughs> เพราะหนังซอมบี้ถ้าสังเกตนะหลายๆเรื่องซอมบี้แทบทุกเรื่องนะจะมีขับรถ
อืม
แล้วก็ต้องชน
ใช่ส่วนซอมบี้
<laughs> เออมันก็จะแบบมีการล้อเลียนอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ
อืม อ่ะแล้วต่อมาก็จะเป็นแบบ not another teen movie
โหอันนี้พี่บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ติดตราตรึงใจ
ใช่อันนี้มันเหมือน scary movie แต่เป็นล้อหนัง rom-com แทน
พี่คริสอีแวนของเรา
ใช่
ชื่อพี่คริสอีแวนหลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วคริสอีแวนที่มันเอาครีมใส่ไว้ที่ <laughs> หน้าอกตัวเอง
ลมอ่าใช่
นั่นแหละอันนั้นแหละเรื่องนั้นเลย
เรื่องนี้ภาพจำเยอะมาก
แต่ว่าอันนี้สำหรับพี่นะอันนี้ Not Another Teen Movie เนี่ยพี่ให้มันแบบ จังไร
อืม
ลามก
โอ้โหสามสุด
สุดตีนแบบ
ไปสุดอะ
ไม่ก็ คือพี่จำได้แม่นไว้เรื่องนี้ไอ้เหี้ยกูเพิ่งพูดไปลามกสุดตีนจังไรแต่เราเสือกจำได้แม่นทั้งนั้น
<laughs>
เออนั่นแหละมันล้อหลายเรื่องมากเลยเว้ยทั้งแบบเรื่องไอ้
อืม
Ten Things I Hate About You
ใช่
หรือว่าอีก
แต่
หรืออีกเรื่องนึงนะเรื่องอย่าง Cruel Intention ซึ่งแบบเรื่องที่นี่แม่งหื่นมาก
อืม
เรื่องนี้หยาบหื่นทุกอย่างที่มี
ใช่อเมริกันพายก็มี
คือพี่จำได้แม่นเลยมันเอาตัวละครหนึ่งที่แบบเหมือนมันยกตัวละครตัวหนึ่งอะในเรื่อง
อืม
Cruel Intention อะมาไว้ในหนังเรื่องนี้เลยแล้วก็แบบทำเหมือนเป๊ะ
อ่ะ ใช่
ทำเหมือนเป๊ะสวยเหมือนกันด้วย
อืม
โอ้แล้วจำได้เลยว่าเรื่องนี้นะครับฉอ20
จริง
ไม่แนะนำให้เด็กดูใดๆทั้งสิ้นมันลามกขนาดที่ว่าอันนี้ขอพูดเลยนะมันมีตัวละครหนึ่งเหมือนเป็นแบบเอามาเกียนอะ
อืม
เป็นเหมือนผู้หญิงต่างชาติ
อืม
ไม่รู้ว่าต้องใส่เสื้อผ้ามันก็เดินโทงๆงั้นนะทั้งเรื่องแล้วซับไตเติลก็กวนตีนตาม
อืม
เวลามันพูดเหมือนมันพูดภาษาอื่นอะมันก็จะมีซับไตเติลขึ้นแล้วมันก็เว้นไว้ให้ด้วย
เป็นไม่กลัวกว่าซับไตเติลบัง
กดซับไตเติลมาเว้นช่องอ่ะเหมือนมันพูดแบบสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีมึงอยู่ซ้ายไปตรงกลางมีดีทางขวามีครับอะไรอย่างนั้นอ่ะ
อืม ไม่เอาสุดจริง
แม่งเอาสุดจริงแล้วมันก็เดินโทงๆงั้นอ่ะทั้งเรื่อง
อืม
ตอนหลังแม่งมีเอาไฮเป็นภาพ 3D นกบินมาเกาะ
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย คือหนังไม่จังไร
ใช่ใช่แต่ผมชอบของที่มันล้อเลียนเป็นติงกับว่าดู
อ๋อร้องเพลงอะนะ
ฉากร้องเพลงที่มันร้องว่าผู้หญิงมีปืน
เจนนี่มีกันนะ
เออ
แอฟกันรปภมาเนี่ยช็อตนางเอก
ใช่ คนแม่งกำลังวาดรูปอยู่เฮ้ยเธอมีปืน <laughs> วิ่งหนีกัน
โอ้แต่เรื่องนี้ไม่ไหววะเรื่องนี้แม่งฉ่อ20จริงแค่เปิดเรื่องมา5นาทีแรกอะมึงก็ไม่สามารถดูกับใครได้แล้วนอกจากดูคนเดียวอะ ไม่สามารถดูกับใครได้จริงๆนะ
ติดเลทจัด
โอ้โหโคตรเลทบอกเลยใครยังไม่เคยดูก็ลองดูได้นะครับแต่ว่าอย่าไปบอกนะว่าช่องนี้แนะนำมา
อืม
<laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะมองเราไม่ดี
ใช่
โอเคอ่ะต่อไปคุณต้น
อ่ะอันต่อไปก็เป็น Tropic Thunder แล้วกันหนังล้อเลียนสงคราม
โอ้เรื่องนี้แม่งตำนานแห่งความเหยียด
เอา RDJ มาทำผิวดำอ่ะ
เขาเรียกว่า blackface
เออ
การที่เอาคนผิวขาวมาทาผิวดำ
อืม
เดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะผมบอกเลยต่อให้การเมืองมันสลับขั้วแล้วว่า
โอ้คนดำอ่ะ
blackface ก็ยังไม่ได้อยู่
แต่เรื่องมันไม่เหตุผลนะมันอยากเข้าถึงจิตวิญญาณของคนดำ
ไอ้เหี้ยมึงเข้าถึงแบบล้อเลียนก็ไม่ไหวแล้วอะ
แล้วก็มีแบบเอาทอมครูซเนี่ยมาทำเป็นคนอ้วนหัวล้านแล้วก็เต้นเดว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 
ใช่ใช่จำฉากได้อยู่คือเรื่องนี้จะเป็นล้อเลียนหนังสงคราม
ใช่มันมีแบบช่วงแบบหนังสงครามยุคแบบ80 70ดังๆอ่ะช่วงแบบ Platoon Apocalypse Now เงี้ยมันเอามาใส่ยำจี้หมดเลย
แต่พี่มองว่าอันนี้มันยังแบบ parody แบบเซตความจริงอยู่เหมือนกัน
อืมมันดูเป็นเคารพแล้วก็เสียดสีวงการด้วยว่าต้องการอะไรอย่างนี้
ยังเซตแบบเนื้อเรื่องยังมีความจริงจังอยู่
อืม
เนื้อเรื่องยังมีความแบบยังเป็นเนื้อเรื่อง
อ่ะ
อ่ะไม่เหมือนแบบไอ เรื่องก่อนที่ผ่านมาหรือยังแบบได้เรื่อง Not Another Teen Movie ที่แม่งเริ่มเรื่องมาฮะ <laughs> เล่าอีกนึงย้อนกลับไปแม่งเริ่มเรื่องมาปุ๊บเดินเข้าโรงเรียนมามันบอกอ่ะไอพวกหนุ่มใส่เสื้อนักกีฬาเดินไปทางขวา
อืม
ไอพวกสาวฮอตฮอตอ่ะเดินไปทางซ้าย อ่ะไอพวกเนิร์ดมึงอ่ะไปข้างหลังเลย
เออ
แล้วมันก็บอกว่าอ่ะมองซ้ายมองขวากันไว้นะนั่นแหละเพื่อนของมึงอีก4 ปี <laughs>
ไปสุด
แล้วมันก็โอเคไปไปได้ไปได้อะไรเงี้ยก็คือแบบไม่เกรียนกันตั้งแต่ต้นเรื่อง
อืม น่ะ
แต่ว่าถ้าอย่างของ Tropic Thunder พี่ยังรู้สึกว่ามันยังมีความจริงจังแบบ ออกแนวซอมบี้แลนด์
อ่ะใช่มีเส้นเรื่องชัดเจนมีอะไรคอยใส่ตรงนี้ว่าเหมือนเคารพมาล้อเลียน
ใช่พี่ว่ามันออกแนวซอมบี้แลนด์แต่ก็ยังถือว่าเป็น parody อยู่
ใช่ อ่ะต่อมานี้ เรื่อง Johnny English ฮะ
Johnny English สำหรับพี่ Johnny English เนี่ยถือว่าเป็นหนัง parody แนวไปทางซอมบี้แลนด์นะ
อืม
ไปทางซอมบี้แลนด์หมดเลยล่ะสำหรับพี่
อืม
Johnny English นี่เปรียบเทียบก็คือซอมบี้แลนด์ดีๆนี่เอง
ใช่ผมมองว่ามันเหมือนคือ ถ้ามิสเตอร์บีนมาเป็นเจมส์บอนด์จะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> มันเป็นไม่ได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย แต่จอห์นนี่อิงลิชดูแล้วก็สนุกนะสนุกนะเออ
ใช่ใช่มันแบบดูความเป็นตัวของไอ้โรแวนต์ แอตกินสันอะไรเงี้ยที่แกเป็นมิสเตอร์บีนอย่างเงี้ยก็ว่าฮาแบบแค่ดูแกแสดงก็ฮาแล้วอ่ะ
เออ แต่ดูแล้วจริงๆอ่ะในจอห์นนี่อิงลิชอ่ะไอ้เหี้ยมันเก่งนะเว้ย
อืม
มันเก่งนะเว้ย
เก่งหรือดวงดี
ด้วยแล้วมันก็ฉลาดด้วย
ใช่
มันเก่งมันฉลาดด้วยแล้วมันก็ดวงดีด้วยแต่มันทำออกมาแล้วแบบปั่นชิบหายล้อเลียนหนังแบบพวกสายลับซะเฮี้ยนเลย
อืม ใช่ เอาเฮียนแล้วแต่ผมชอบภาคใหม่นะที่มันทำเป็นเกี่ยว VR มันใส่ VR ไปตีคน
เฮี้ยนแต่พี่ไม่ไหวว่ะจอห์นนี่อิงลิชแม่งเล่นควีนอลิซาเบธซะเยอะเลย
เอาหมดอะไม่เกรงใจอะ
เอา แต่เป็นเรื่องปกติครับต่างชาติเขาสามารถเล่นพวกนี้ได้เต็มที่แบบ
อืม
เอาควีนอลิซาเบธมานั่งรถที่อะไรเงี้ย
อืม
ชนควีนเนี่ย
ใช่
แม่งเลวสัตว์แม่งโคตรเลวเลยกูแบบโอ้ย หนังมึงแบบดูแล้วหนังแม่งเลวมาก
อืม
แต่มันฮานะมันก็เหมือนหนังเอาจริงสำหรับพี่มันคือหนังมิสเตอร์บีนอะ
อ่ะ
แต่แค่มันจับมาใส่สูทแล้วก็ไปสืบคดีแค่ได้
จะเป็นทีมสายลับ
ได้มีธีมสายลับ อ่ะเรื่องต่อไป
เรื่องต่อไปเรื่องนี้แล้วกันนะ Meet the Spartan
โอ้อันนี้ของดี
หนังล้อเลียน300
อันนี้อีกของดีอย่างหนึ่งเลยพี่จำได้แม่นเลย มันล้อเลียนคือ Meet the Spartan เนี่ยมันเป็นหนังล้อเลียนสปาร์ตันเป็นหลักนะ
อืมใช่ชาวสปาร์ตันเลยอะชาวสปาร์ตัน
แต่มันก็เอาอีเวนต์อีกมากมายมาเช่นกัน
ใช่
ที่พี่จำได้แม่นคืออะไรป่ะที่แม่งจะถีบคนลงเหวอะจำได้ไหมฉากถีบคนลงแบบแม่งเอาบริทนีย์สเปียร์มาร้องเพลงแล้วโกนหัวเล่นอยู่
อ่ะฮะ ใช่
คือมันช่วงนั้นมันมีดราม่าบริทนีย์สเปียร์เขาออกข้างๆนิดนึงแต่ว่าภายในเบื้องหลังเราจะรู้แล้วนะว่าชีวิตของเธอมันไม่ง่ายเลย
อืม มัน dark
ชีวิตเธอมันเหนื่อยมากแต่ก็ไม่แคร์ครับผมเพราะกูจะบูลลี่ครับ
ใช่มันจะเล่นอะ
แม่งก็เอาบริทนีย์สเปียร์มานั่งโกนหัวตัวเองแล้วก็ร้องเพลง <laughs> เสร็จแล้วแม่งก็ถีบบริทนีย์สเปียร์ลงหลุมไป
ใช่
ไม่ใช่แม่งเร็วหรือว่าฉากในตำนานอะวิธีการเลี้ยงลูกของสปาร์ตันอะ
อืม
แม่งจับเด็ก suplex โอ้โห เอาเบนบอลยิงเงี้ย
โตมาได้แข็งแกร่ง
เอาเลื่อยวิ่งไล่สับเงี้ย
อืม
คือหนังแม่งแบบเลอะเทอะเลอะเทอะจัด
ใช่
แต่ว่ามันก็คือเป็นธีมหนังอะนะแล้วก็สามารถหยิบคอนเซปต์หลายๆอย่างออกมาได้ค่อนข้างดี
อืม อ่ะมาที่เรื่องต่อไปฮะอย่างแล้วนี้ครับ Super Hero Movie หรือในชื่อไทยไอ้แมงปอแมน
โอ้ใครไม่เคยดูไปหาดูเลยนะไปหาดูแล้วนี่คือหนังล้อเลียนซูเปอร์ฮีโร่ที่ ดีที่สุดตั้งแต่พี่เคยดูมา
จริงจริง
<laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะหนังมันก็ตามสูตรเลยหนังไม่จังไรแล้วก็เลวมาก
จังไร ซีที่ผมชอบไปเนี่ยที่มันเหมือนล้อเลียนไอ้สไปเดอร์แมนที่ตอนเข้าบ้านแล้วมันเจอกับ ไอ้ตัวพ่อแล้วมันตอนแรกที่ในสไปเดอร์แมนเป็นเลือดหยดใช่ไหมแต่นี่มันแต่ในไอ้แมงปอแมนอะมันปวดฉี่มันฉี่หยด
แต่ที่ชอบอะไรวะที่มันล้อเลียนที่มันเข้าโรงเรียน X-Men อะ
อ๋อ
เข้าโรงเรียน X-Men ไปแล้วก็ชาว Xavier นั่งโถส้วมออกมา
อืม
มันจะมีฉากแบบชาวเซเวียนั่งรถเข็นใช่ไหมแล้วเหมือนเข้าห้องน้ำเสร็จก็กลายเป็นชักโครกออกมาแทน
อืม
เอาเข้าอีกมุมกลายเป็นปั่นจักรยานออกมา
เออ
แล้วก็บอกที่นี่เป็นที่สำหรับคนมีพรสวรรค์นะเข้าไปโรงเรียนโดนบูลลี่โดยแก๊งไซคลอปมีจีนเกรย์มีมิทริกมีหมดเลย
อืม
แล้วก็บูลลี่กันในโรงเรียนพลังพระเอกอะไรเงี้ยไม่ตลกไปหมดแต่อันนั้นมันเหมือนจะเป็น epic movie ป่ะ
อ่ะ
เป็น epic movie
อ๋อที่มันรวมแบบหนังหลายๆเรื่องที่มันไม่ใช่แค่ฮีโร่ที่มันแจ็คสเปโร่
ใช่ใช่ใช่สลับกันนิดนึงเพราะว่าไอ้ superhero movie มันก็ไป
X-Men เหมือนกัน
X-Men เหมือนกันแต่อันนี้ไป X-Men อีกแบบหนึ่งเป็น high school
อืม อ่ะ
แต่ก็ปั่นไม่แพ้กัน
ใช่ดีทั้งคู่
แต่ไอ้แมงปอแมนอีกฉากหนึ่งนะที่พี่จำได้แม่นคือ
อืม
<laughs> ฉากที่มันบอกว่ามันสามารถหลบได้ทุกอย่าง
อืม
มันก็บอกพนัน20 บาทเลยว่านายหลบนี่ไม่ได้
อืม
มันก็บอกว่าได้แล้วมันก็หันไปต่อยคนข้างๆ <laughs> ไม่หลบได้เลย
<laughs>
แล้วบอก easy money
อยากเลวเลย
โอ้แล้วอีกมุกหนึ่งก็เลว
อืม
ที่มันบอกว่าฉันรักนายไม่ต่างอะไรจากพ่อนาย
อืม
แล้วฉันก็เอาแม่นายไม่ต่างกับพ่อนายด้วย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคือดูมุกแม่งดิ
อืม
ไอ้มุกแม่งโอ้หยาบอะ
ใช่หรือไอตอนที่มันเหมือนได้พลังใหม่ๆไงแบบปีเตอร์ที่มันไปล้มชนคนอะแล้วมันโดนหน้าอกอ่ะ
เออ ไอ้เหี้ยเลวมุกแม่งคือเห็นได้ชัดอย่างหนึ่งว่ามุกสมัยก่อนอะมันไม่สามารถเอามาเล่นสมัยนี้ได้เลย
อืม
คือถ้าคนมันถือปุ๊บมึงโดด มึงระเบิดลงแน่นอน
ใช่ อืม
มันก็นะติดตั้งเปรียบเทียบยาก
อืม ใช่
แต่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่แนะนำเลยนะครับกับเรื่อง Superhero Movie
อืม
หรือว่าจะไปดู Epic Movie ก็ได้
นะฮะ
ที่ผมบอกไว้ก็มีฉากฮีโร่เหมือนกัน
อืม
เรื่องต่อไปคุณต้น
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งดูมาแล้วกันนะกับเรื่อง The Franchise นี้เป็นล้อเลียนกองถ่ายหนังฮีโร่ฮะ
เห็นว่า ยังฉายอยู่เลยเนี่ยตอนนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งเข้าในแม็กนี่ผมดูได้ประมาณ3-4 ตอนแล้วแต่รู้สึกว่ามันเสียดสีวงการหนังฮีโร่ได้แบบเจ็บแสบแล้วหนังมันมีแบบตัวละครแบบเควินไฟกีอย่างงี้ด้วยแบบคอยมาควบคุมบทเลยเงี้ย
มีเควินไฟกีปลอมด้วยเหรอ
ใช่มันหนังมันจะเป็นเล่าเกี่ยวกับกองถ่ายกองหนึ่งอย่างเงี้ยที่มันเหมือนได้รับเป็นตัวฮีโร่เกรดบีแต่ว่ายังได้ทำต่ออะไรเงี้ยก็จะมีแบบเอาผู้กำกับติดๆมาถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็จะมีปัญหาเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแบบว่าหนังกำลังถ่ายอยู่ถ่ายต้องมีตัวละครนี้แต่ว่าอยู่ๆก็โดนสั่งยกเลิกตัวละครพวกนี้ไปเพราะว่าไอ้หนังเรื่องก่อนหน้ามันฆ่าตัวพวกนี้ทิ้งหมดแล้ว
อ๋อ
ก็ต้องสั่งนักแสดงกลับบ้านไปเลย
เพราะว่าฆ่าไปแล้ว
อืมแล้วก็แบบเสียดสีเรื่องในวงการฮีโร่จริงๆอย่างแบบมีการประกาศสร้างหนังรวมทีมฮีโร่หญิงด้วยแต่เหมือนแฟนๆต่อต้านกระแสไม่ดีมันเจ๊งๆมาเยอะก็เลยต้องยกเลิกหนังรวมทีมฮีโร่หญิงไปแล้วก็แบบมีต้องแบบเพิ่มตัวบทของตัวละครฮีโร่หญิงให้มันดูชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เหมือนมันรู้ด้วยนะว่าแฟนๆไม่ชอบแน่นอนแต่ว่าต้องทำเพราะค่ายสั่ง
อ่า ก็สตูดิโอชอบอ่ะ
ใช่ใช่
ตามคนจ่ายตังค์เนี่ยวะแต่สุดท้ายแล้วคนจ่ายตังค์ก็คือแฟนๆด้วย
อืม ใช่ใช่ แบบมีการกล่าวพูดถึงใน Reddit อะไรเงี้ยอิงแบบเรียกว่าเหตุการณ์ของฮีโร่จริงๆเลย
ทันเหตุการณ์ปัจจุบัน
ใช่อิงกับของมาเวลเยอะมากเลย
ผมก็ถ้าจะพูดถึงฮีโร่ก็ต้องพูดถึงมาเวลวะ
ใช่ใช่
ยุคนี้มีให้ล้อเพียบมาเวลอะมีให้ล้อบาน
แต่ของ DC ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ของมาเวลนี่แบบชัดเจนมากตัวละครไฟกีเหมือนแบบไฟกีจริงๆเลยก็เรียกว่าเป็นแนะนำเรื่องหนึ่งใครลองไปดูได้มันฉายอยู่ในแม็ก
ที่จะลองไปดูบ้างแม่งน่าจะมันว่ะ
อืม ใช่มันมีแบบด่าทุนจีนด้วย
เป็นแนว parody เลยใช่ไหม
เป็น parody เสียดสี
parody เสียดสี
ใช่มันฮาอยู่
ยังมีอะไรอีก
อ่ะแล้วมีอีกเรื่องอันนี้ก็เป็นทรง parody แต่ว่าเป็น mockumentary เหมือนแพลงๆมากกว่า
เป็นกวนๆใช่ไหม
ใช่อย่างเรื่องโบรัส
โอ้โบแลตนี่เรียกว่าเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มันคือหนังที่โดนฟ้องมากที่สุดในโลกอะ
มันก็ต้องควรป่ะคือโบแลตนี่มันไม่ใช่แค่เป็นการถ่ายทำนี่
อืม
โบแลตบางทีมันออกไปเกรียนจริงเลยไหม
ใช่มันคือให้นักแสดงสวมบทจริงๆแล้วก็ออกไปถ่ายแล้วก็ไปเล่นกับคนจริงๆมันก็ keep character ไว้อะ
เออก็คือมันส่งคนไปทำเรื่องชั่วๆจริงๆอ่ะแล้วก็ถ่ายเก็บไว้
อืม ใช่เรื่องคร่าวๆคือมันเป็นเหมือนนักข่าวจากคาซัคสถานที่ได้ไปถ่ายทำสารคดีในอเมริกาแล้วมันก็ไปเจอ culture shock ของอเมริกาตอนนั้นเรื่องนี้โดนคาซัคสถานแบนนะ
โอ้มันควรโดนแบนทั้งโลกอ่ะไอ้โบแลตนี่ใช่ไหมที่มันเคยมีมีมที่บอกว่าผมอยากจะคุยหน่อยกับคนที่สามารถเลือกตั้งได้
อืมใช่ใช่
อันนี้ใช่ไหมไอ้ไม่ใช่ไหมแล้วที่มันบอกว่าก็มีผู้หญิงออกมาคุยอ่ะไหนจะว่าไงไม่คนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมันก็บอกฉันนี่ไงไม่ใช่คือปกติแล้วสิทธิ์อ่ะมันจะเป็นของผู้ชาย
ใช่ อืม อืม
แล้วของแกะ
ใช่
แล้วของแพะ
อืม
แล้วก็อาจจะเป็นของหมาแล้วค่อยเป็นของผู้หญิง
ใช่ใช่ อืมใช่ <laughs> มันจะมีฉากมันคุยกับแบบกลุ่มเฟมินิสต์เลยแล้วมันก็พูดแบบชายแท้ใช่หัวร่างคิดอะ
เออใช่ไหมมุกแม่งเลวจัดจัดแต่มุกอะ
แบบมีไปเข้าห้องนอนซื้อโรงแรมห้องนอนก็นึกว่าลิฟต์เป็นห้องนอนก็ทำการถอดเสื้อผ้าจัดแจงกระเป๋าอะไรพนักงานว่ายายายาอย่างนี้หรือไปร้องเพลงชาติอเมริกาด้วยเนื้อร้องของเพลงชาติคาซัคสถานอะไรเงี้ย
คือมันไม่แบบมันเป็นการแสดงของคนเดียว
อืม
ส่วนแล้วเอาไปอยู่ในสถานที่จริงไปเจอคนจริงๆ
ใช่
มึงจะโดนฟ้องก็ไม่แปลกจริงๆ
ก็คือคนที่อยู่ในเรื่องเนี่ย <laughs> โดนด่าเยอะ
แต่พี่สงสัยว่าแล้วเขาอนุญาตให้ถ่ายแล้วเอาฉายได้จริงๆเหรอวะคนที่โดนถ่ายอ่ะ
ก็เขาตอนนั้นไม่มีซีดีเองอะก็ฉายไปแล้วคนก็ไปฟ้องย้อนหลังไงเพราะเราโดนเล่นย้อนหลัง
อ๋อ ไปนั่งซัดกันทีหลังใช่ไหม
ใช่แต่มันไม่แคร์นะมันออกภาคสองมาด้วย
โอ้แม่งหนังแม่งบ้าบอป่าเถื่อนจริงวะ
ใช่ใช่แนะนำลองดูเพราะมุกมันก็เรียกได้ว่าแสบอยู่อะ
แต่นักแสดงคนนี้ว่าที่เขาบอกว่าจะมาเป็นเมมฟิสโต
ใช่แต่ชาบารอโคเฮนนี่แหละหรือถ้าใครอยากคุ้นหน้าก็เรื่องไอ้ The Dictator อ่ะ
The Dictator
ใช่
จะดังจากเรื่องนั้นถ้าเพื่อนๆจะรู้จักก็จะมาจากเรื่องนั้นแหละ
มาใช่ อีกสักเรื่องแล้วกัน
อ่ะ
เรื่องนี้น่าจะหลายคนได้เคยดูแล้วกับ Super Fast หรือชื่อไทย Fast เจ็บพี่วินเบนซินอ่ะ
ที่เป็นเซนโอ้ มุกก็อย่างว่านะ parody มันทำง่ายมันก็ไม่ต้องไปมองไหนไกลฮะ
ใช่
มันคิด concept มาแล้วมันก็น่าไปนั่งดูหนัง Fast
อืม
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไป Fast อย่างเดียวได้ไปดูหนังแข่งรถ
ใช่
แล้วก็เอามานั่งล้อเลียน
ยำจี้จี้เข้าไปอะไรเงี้ยซีนหนึ่งที่ผมชอบสุดก็ น่าเป็นซีนไอเขาเรียกว่าใช้แสง UV หาร่องรอยนิ้วมือคนร้ายแล้วตัวผู้หญิงของเราไปส่องเหมือนตัวละครที่มันล้อเลียนตัวล็อกอ่ะเอาไปส่องที่หน้าเห็นเหมือนตัวอะไรขยับยุยยุยยุย อยู่ที่หน้าแล้วก็ยุยแล้วตัวละครนี่มันต้องทาแบบ baby oil ตลอดเวลาเออ
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อย
ใช้ฉี่เป็นในตัดอะไรอย่างเงี้ย
ๆฉี่ไปได้แต่
หรือว่าปั่นอยู่
ปั่นดิหนังแนวนี้มันปั่น
หนังเพราะเรื่องนี้ผมไปดูในโรงมาด้วย
มึงไปดูในโรงหนังแบบนี้อะนะ
ใช่อยากหาอะไรฮาๆดูไงแล้วเหมือนได้พันธมิตรภาคไปมันก็เลยแบบฮาคูณไปอีก
โอ้ ไอ้พันธมิตรภาคนี่บอกเลยระเบิดไม่แคร์ว่าหนังมึงจะโทนไหน
อืม
ถ้ากูภาคต้องหา
ฮาได้ฮาแน่นอน
แล้วเลย
อืม
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้คุยกันสบายๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรไงมีหนัง parody เรื่องไหนในดวงใจมุกไหนที่จดจำได้พิมพ์ไว้เลยนะแต่ถ้ามุกแม่งเลวร้ายเกินก็ไม่ต้องพิมพ์นะ
อืม ใช่
<laughs> เดี๋ยวจะโดน YouTube Auto Ban
อืม
ก็ชงความเห็นไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย
ก็ตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับเพื่อนๆอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ